สดีครับอยู่กับ เอ็ม สเจริญการช่างนะครับ ก็ขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจ เอ็ม สเจริญการช่างนะครับ ตัวนี้เป็น สินค้านะครับที่ลูกค้าสั่งจองเข้ามานะครับ เราจะทยอยจัดส่งให้ตามคิวนะครับ ลูกค้าขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว สี่สิบ แรงนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น ห้าสิบ แรงนะครับ แล้วก็มีตัว เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ด้วยนะครับ ตัว เอ็ม ยู สี่สิบเก้า เนี่ยความยาวเขาจะอยู่ที่ สองเมตรสิบนะครับ เนาะเพราะว่าโครงผานจะกว้างขึ้นนะครับนี่ อันนี้เป็นตัว เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจ เอ็ม สเจริญการช่างนะครับ ก็เราสามารถผลิตนะครับในส่วนของคราดติดรถไถเนี่ยตามแบบโครงผานของลูกค้าได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาอิสกินิวฮอลแลนด์จอห์นเดียนะครับ เราก็สามารถผลิตให้ได้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะได้คราดติดรถไถเพื่อไปใช้แทนโรตารี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวครับหว่านข้าว นะครับ ปรับพื้นที่ไร่มันสำปะหลังนะครับ ปรับพื้นที่ไร่อ้อยนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามผมได้เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก นะครับ ช่างเอ็ม สเจริญการช่างนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นประกับในส่วนของประกับตัวล็อกนะครับเนาะใครที่สนใจพี่น้องท่านใดอยากจะได้นะครับ โทรมาสอบถามผมได้นะครับ มีทุกรุ่นนะครับ แล้วก็สามารถผลิตได้ทุกรุ่นนะครับ ยกเว้นผานบุกเบิกนะครับ ผลิตได้ตั้งแต่ผานห้าผานหกผานเจ็ดผานแปดนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านที่ไว้วางใจนะครับ สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ก็ถ้าเป็นเกินสองร้อยกิโลผมก็ใช้เป็นขนส่งนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ใครที่สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับผม ฝากเอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ